One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกๆท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนาเดินตามนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองหารถไถนาเดินตามสักคันหนึ่งนะฮะที่จะเอาไปทำรถไถดัดแปลงก็ดีหรือว่าจะเอาไปไถนา เอาไปสูบน้ำนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะถูกอกถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ นี่ โครงกระทิงแดงนะครับเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบสตาร์ทนี่เงียบกริบเลยฮะวันนั้นผมลองสตาร์ทไปทีหนึ่งแล้ว วันนี้ผมสตาร์ทให้ไม่ได้เพราะว่ามือผมยังเจ็บยัง ยังยังเจ็บอยู่ฮะ นี่นะ ทั้งโครงทั้งทั้งคันเลยนะคันนี้ทั้งคันเลยคันนี้หมื่นแปดนะครับ ขายทั้งคันและท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่ บ้านลุงประเทืองนะฮะ พาพาเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่า วันนั้นถ่ายไปทีนึงแล้วแหละแต่ว่ามือไปลบนะฮะเลยกลับต้องกลับมาถ่ายใหม่นะ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงอีกเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ นี่โครงกระทิงแดง อันนี้เป็น เดินหน้าถอยหลังหรือเปล่าอ๋อไอ้ตัวนี้เป็น เค เอส เจ็ดสอง ครับเนี่ย เอาเครื่องมาใส่นี่น่าจะเข้าท่าเลย เค เอส เจ็ดสอง โครงกระทิงแดง
นี่ให้มางี้น่ะ ใส่มาใหม่นะ
อ๋อนี่ก็ เค เอส เจ็ด ไอ้นี่ อันนี้เป็นโครงรุ่นเดียวกันลุง เค เอส เจ็ดสอง นี่เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นเดียว
ไอ้ตัวนี้ เค เอส เจ็ดสอง ครับเพื่อนนะ หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่น เค เอส เจ็ดสอง ราคาเริ่มต้นแบบราคาเบาๆนะฮะ อันนี้ก็กระทิงแดงอันนี้ใช่ไหมเนี่ย กระทิงแดงหรือเปล่า มีม้าบินด้วย
ไทยแลนด์ที่ถ่ายไปยัง
อ๋อไทยแลนด์นี้โอ้
ถ่ายไปแล้ว
ไปถ่ายไปแล้วไทยไทยแลนด์นี่นะ
อืม
ยังมีเครื่องนี่เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นนะ
สี่หมื่นถ้วนเลยนะไม่ได้เครื่อง
เออ
สี่หมื่นเครื่องโอ้นี่ลอตเตอรี่มาใหม่แล้วเนี่ย
เออมาใหม่มาหวานเย็นเนี่ย
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหก
หมื่นหกอันมัน
ตาช้าง
หมื่นหกตาช้าง
อืม
มันไปใส่รถรุ่นไหนนะสี่ศูนย์
สามสี่
สามสี่อะ
อืม
สามหกสามหกสามสี่
เออสามหกสามสี่ใส่กันได้
อ๋อ สามหกสามสี่ใส่ได้นะฮะ
ไปถ่ายบนรถอันอันนู้นนั่นก็ได้ไม่เอาเลย
อ๋อ ไอ้นั้นเป็นของยันมาของยันมานะครับ
อัพ เออยันมาก
โอ้นี่ได้มาใหม่ๆเลยนะเนี่ย
อืม
ดูแล้วสนิมยังเกาะอยู่เลยเนี่ย <laughs> เอาขึ้นจากน้ำใหม่ๆทำมาเสร็จเอามาขายเลย
ครับ
<laughs>
แล้วเวลาจะทำมาเขาก็มาซื้ออีกทีนึง
อันนี้เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นหกครับ
หมื่นหก ไอ้ตัวนู้นเท่าไหร่
อันนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเนี่ยไปจะพาไปดูไอ้ เจ้ายันมาครับยังไม่เอาลงจากรถเลยนะครับ ถ้าใครจะเอาก็เดี๋ยว ขับรถไปส่งให้เลยนี่สองหมื่นห้ายันมา ยันห้า วาย พันแปด อาร์ เอช นะฮะ นี่สองหมื่นห้านะครับ เห็นไหม ยัง ใบยังดีแล้ว เก้าแถว ถ้าใครสนใจก็ โทรศัพท์มาติดต่อสอบถามได้นะครับหรือจะมาดูที่ที่บ้านก็ได้นะครับที่บ้านลุงประเทืองนะฮะ มีเครื่องเยอะแยะเลยนะเราเดินไปดูเครื่องหน่อย นี่ ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า แอล เอ็ม ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะฮะ นี่เป็นคูโบต้านะฮะ ไอตัวนี้เก้าห้าเครื่องเก้าห้า เยอะแยะเลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งฮะศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะครับลุงประเทืองสอบถามได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ